จ้า อุ้ย ฟ้าครึ้มมา พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้ม โอ้ ค่ะ เพีย เพีย พ่อแม่พี่น้อง อืม ครึ้ม พู้นน่ะ มืด มืดกรึ๊บเลยพ่อแม่พี่น้อง ป้าไปซื้อดินมาพ่อแม่พี่น้องไปซื้อดิน อยู่อันลานนาวา ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนวันครูเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อืม ขับรถมาทางห้วยคะคา ค่ะ นี่ โอ้ย เบิ่งท้องฟ้าติล่ะ พ่อแม่พี่น้อง อืม ดำมืดดำครึ้มมา โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง อืม เพีย อืม ฟ้าคืด ฟ้ามืด ฟ้าครึ้มมา จ้ะ